ซ้อมมามั่งเปล่า
ก็ซ้อมซ้อมทางโทรศัพท์นิดหน่อยบางทีมีคนมาสั่งข้าวสั่งอะไรก็ต้องไปแล้ว
อ๋อเขาร้อยมาลงมาลัยขายด้วยนะของเขาเองใช่ไหม
ร้อยรับจ้าง
รับจ้างเขา
พวงบาทห้าสิบ
บนต้องร้อยวันกี่พวง
ก็ประมาณร้อยพวง
ร้อยพวงก็ได้ร้อยห้าสิบบาท ระหว่างที่เฝ้าร้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ผัดข้าวด้วย
ผัดข้าวด้วย
ผัดกะเพราข้าวกล่องขายมีคนมาสั่ง
ผัดกะเพราผัดกะเพราลบมือร้อยมาลัย
ร้องเพลงซ้อมเพลงด้วย
แต่ซ้อมเพลงกับโทรศัพท์ด้วย
เมื่อสุริยน จริงไหมเนี่ยพี่เอ๋
ไม่แบบว่า ร้อยพวงมาลัยถ้ามีคนมาสั่งข้าวแล้วก็ละก่อนแล้วเราก็ไปผัดข้าวแล้วก็มาให้เขา
อ๋อครับผม สุ่มเลือกเพลงดีกว่าให้กำลังใจพี่เอ๋หน่อยเชิญครับ
เอ๋สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องแสดงความเสียใจกับเรื่องของสามีพี่เอ๋ด้วยนะครับ ก็อยากให้คิดบวกเอาไว้แล้วก็อดทนสู้ๆเข้มแข็งนะครับเพื่อคนที่อยู่ข้างหลังของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับพี่เอ๋ยิ้มเข้าไว้ครับสู้ๆครับ
ขอบคุณค่ะ